ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต
สวัสดีทำไมวันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับผมมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะสวัสดีปีใหม่นะครับต้อนรับเข้าสู่วันบันเทิงวันนี้อยู่คิวและเดียนะครับ
ใช่แล้วค่ะต้อนรับนะคะปีเสืออย่างเป็นทางการแบบแง่วอย่างนี้กันเลยคือ
แง่ แง่วเลยเหรอ
แง่วอ่ะเป็นเสือเล็ก
มันต้อง
อ๋อเหรอมันต้องคำรามใหญ่ๆอะทำไม่เป็นน่ะ
เออ โอ้ยแบบน่ารักเออ
ทำได้แบบน่ารักน่ารักใช่วันนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังเดินทางกลับมากรุงเทพนะคะหรือว่าบางคนอาจจะยังอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้เดินทางกลับมาเริ่มต้นวันทำงานอย่างแบบ
ครับ
เข้มแข็ง
ใช่ครับ
มีประสิทธิภาพและเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับก็มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้นะครับในทุกช่องทางครับผ่านทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับรวมไปถึงใน Facebook Fanpage วันบันเทิงแล้วก็ YouTube วันบันเทิงด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะมาเริ่มต้นอัปเดตข่าวแรกกันเลยคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็นควันหลงละกันเนาะสำหรับงานเขาดาวที่ผ่านมานะคะสำหรับการเขาดาวเข้าสู่ปีหกห้าคือวันบันเทิงค่ะทีมข่าวของเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมเขาดาวกับมิ้นท์ชาลิดามา
ครับ เอา
และมิ้นท์เนี่ยพอเจอทั้งทีเราก็เลยต้อง
โอ้ย
โอ้โห คุณผู้ชมถือว่าแบบ
เรื่องสุดท้ายเมื่อกี้นี้ถือว่า
เนาะน่าตกใจเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าบอกว่านักแสดงที่แบบปังอยู่ตอนนี้เป็นแบบวัยรุ่นจะมีการล้มหายตายจากหรือไม่ก็โอ้ย
เออเป็นวัยรุ่น เพราะฉะนั้นนี่ไงเขาก็เลยเตือนว่าให้เสริมบุญกันไปนะคะยังไงก็ปีนี้ตลอดทั้งปีเรื่องทำบุญก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอันเนี้ย
ครับ แต่มันค้างคา
เอามาค้างค่ะอันนี้แค่ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวเองเหรอ
เดี๋ยวยังมีอีกครึ่งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะอาจจะเป็นยังไงการผ่าดวงคนบันเทิงช่วงหน้ามาฟังต่ออีกครึ่งค่ะ
โอ้ยังไม่จบเลยอยากรู้
ครึ่งหนึ่งของ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่
รอยสิวฝ้าแดดใครจะกล้าอวด ใหม่ Olay เอ เอช เอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้เห็นว่ารอยสิวหรือฝ้าแดดดูลดเลือน ใหม่ Olay เอ เอช เอ
ไม่ว่าจะฝุ่นควัน ความร้อน ความคันจากรังแค จัดการด้วย Clear Ice Cool Menthol สามพลังสะอาดสดชื่น ช่วยขจัดรังแค พร้อมพลัง Triple Zero Check หมดความกังวลเรื่องรังแค ความคัน และช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผมสวย มั่นใจไร้รังแค Clear
ผ้าก็แน่น แถมคราบก็หนักอีก
จะหนักแค่ไหน
แค่ช้อนเดียวก็เอาอยู่
ใหม่ Riz Excel สุดเข้มข้น plus พลังช่วยขจัดคราบหนัก plus พลังความหอมนาน สะอาด หอม ครบจบในหนึ่งช้อน Riz Excel สุดเข้มข้น
ถ้าสิ่งตกค้างจากเมื่อวานยังอยู่เต็มปาก ลองคอลเกตสมุนไพรดีท็อกซ์สูตรเข้มข้นใหม่ใช้นิดเดียวดีท็อกซ์ปากสะอาดอย่างเหนือชั้น พร้อม enjoy ต่อได้ทั้งวัน สูตรเข้มข้นหนึ่งหลอดแปรงได้ สามร้อยแปดสิบ ครั้ง
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที ใหม่ Dove
ผมชื่อเดี่ยว ส่วนไอเนี่ยสุดที่รัก เอ่อ ผมหมายถึงมันอะชื่อสุดที่รัก เป็นคนที่มาเช่าบ้านหลังเล็กของผม มันเป็นผู้เช่าที่แย่ที่สุดในโลกเลยแหละ เพราะมันเป็นหัวหน้างานผมมาดี
แล้ว deadline เขาให้ส่งเมื่อไหร่ครับ
พรุ่งนี้ผมจะเอาไปเสนอบอร์ด สิบโมงเช้า
ให้เวลาผมแค่คืนเดียว
ผมว่าทันนะ
แกก็ใช้ความเป็นเจ้าของบ้าน เอาคืนเขาที่บ้านหลังนี้สิ
ทำความสะอาดชั้นล่างทุกซอกทุกมุมให้หมดจด กวนตีนละ
สัมผัสความหอมผ่อนคลายจากลาเวนเดอร์ มี Essential Oil สกัดจากลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่สวนลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส หอมผ่อนคลายตลอดวัน ใหม่ดาวนี่
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี
ซาบีน่าใส่แล้วสวยจริง ชม confirm
กลับมาคุณผู้ชมฮะอยู่ต่อวันบันเทิงคิวและเดียนะครับ เราไปผ่าดวงกันต่อดีกว่าครับว่าในปีนี้ฮะคนบันเทิงดวงจะเป็นยังไงกันบ้างไปเลยครับ